สหกรณ์และกลุ่มเกษตรชาวบุรีรัมย์พร้อมใจการประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นายเกรียงศักดิ์สมจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระรูปกล่าวคำสดุดีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและกระทรวงราชการในจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมวางพานพุ่มสักการะพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยตลอดทั้งเป็นการเผยแผ่ขบวนการสหกรณ์อันนำมาซึ่งความรู้รักสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวกันของขบวนการสหกรณ์ไทยเพื่อให้ประชาชนได้นำหลักการและวิธีการสหกรณ์ไปใส่ในการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนรวมถึงเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรในจังหวัดบุรีรัมย์และการแสดงการรวมพลังความสามัคคีความพร้อมเพรียงในขบวนการสหกรณ์อีกนำครับ
ด้านนางวิไลยูฮันเซนค่ะสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นบอกว่าปัจจุบันขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์เองมีจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยสิบหกแห่งและมีสมาชิกค่ะจำนวน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คนโดยธุรกิจหลักๆของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ให้บริการสมาชิกประกอบด้วยสินเชื่อ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาทธุรกิจรวบรวมผลผลิตค่ะอีก สองพันยี่สิบสอง ล้านบาทธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทการแปรรูปค่ะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทธุรกิจรับฝากเงินจากสมาชิก หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทและอื่นๆอีกค่ะจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาทนำกันซึ่งในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรอบปีที่ผ่านมาในภาพรวมนะคะสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถให้บริการและเป็นที่พึ่งพาของสมาชิกในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ